สวัสดีครับร้านราชาแบคโฮครับรถขุด 3 ตันจากญี่ปุ่นครับรุ่นใหม่หน่อยนะครับใครมีงบประมาณหน่อยนะครับสัก 200,000 ปลายๆนะครับโคมัสสุ PC 30 MR 1คันนี้นะครับมีลาย piping เรียบร้อยนะครับแท็กเหล็ก 299,000 บาทนะครับหรือใครอยากได้ Mitsubishi MM 30 CR 2นะครับ2คันนี้คือปั๊มนิ้ว control น้ำมันก็คือรุ่นใหม่นะครับขับง่ายนะครับสั่งตรงจากญี่ปุ่นนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ 289,000 บาทนะครับแล้วก็นะครับใครอยากได้รถเล็กๆนะครับอย่างเงี้ยครับไซส์ประมาณตันครึ่งขึ้นกระบะได้นะครับนี่มิตซูบิชิเหมือนกันนะครับ ME 15นะครับคันนี้มีลาย piping เหมือนกันครับคันนี้169นะครับหรือยันมานะครับยันมาคันนี้นะครับ ยันมานะครับนี่ ขึ้นกระบะได้นะครับแท็กเหล็กนะครับสภาพดีใบมีดสวยนะ arm ยาวคันนี้นะครับ169เหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยนะครับ169นะครับหรือใครอยากได้หัวเก่งครับในโกดังมีอีกเยอะนะครับทั้งติดแอร์แล้วก็มีนะครับหรือใครอยากได้รุ่นนะครับใช้ง่ายๆหน่อยนี่คูโบต้ามีนะครับนี่ KH นะครับ033นะครับ4สูบ 3.5 ตันแท็กเหล็กสภาพดีแล้วนะครับเล็กๆมีนะครับขึ้นกระบะได้มีนะครับที่ร้านมีเยอะนะครับร้านอยู่บางปะกงเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ดูก่อนครับเป็นโคมัสสุ PC 30 MR นะครับ-1คันนี้แท็กเหล็กได้ลาย piping นะครับ ครับนะครับสตาร์ทติดง่ายครับเข็มชั่วโมงอยู่ที่ 5,000 นะครับ800 ชั่วโมงนะครับแต่รถสภาพดีมากครับเนี่ยรอบเดินเบานะครับ นี่ใบมีดยกตัวแรงนะครับคันนี้จุดเด่นคือได้ลาย piping นะครับ boom arm สวยนะครับยกได้สูงนะครับยกได้สูงเลยนะครับขุดได้ลึกนะครับเอาไปรับงานได้เลยนะครับเนี่ยนี่ขนาดเป็นคือขนาดที่เขาใช้รับงานกันเลยนะครับ เป็นรถไซส์รับงานนะครับเนี่ยรับงานได้เลยนะครับเนี่ย ราคาไม่แพงครับ 289,000 บาทมีลาย piping มาแล้วนะครับคันนี้คือถ้าลูกค้านะครับซื้อหัวเจาะอีกนะครับก็คือรับงานแยกพื้นได้เลยนะครับเนี่ยครับ ขับง่ายครับโคมัสสุเครื่องสวยนะครับ ใช้ดีนะครับ คันนี้แค่ 299,000 บาทเองครับราคาดีมากนะครับราคาดีมากนะครับ ราคาดีมากเลยนะครับ นะครับ ยกตัวแรงสบายครับ นะครับไม่โหลดเลยนะครับ ปล่อยตัวเบาสบายครับ เรื่องแรงไม่ต้องกลัวนะครับปูนแตกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ ได้เป็นแท็กเหล็กครับใบมีดยังสวยเพราะว่าคันนี้เขาใส่เป็นเกียร์ยางมาก่อนนะครับ สันแท็กยังดีอยู่ครับ ตูดกลมนะครับท้ายสั้นนะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับตูดกลมท้ายสั้นนะครับ 200,000 นะครับ 99,000 บาทนะครับ นะครับนี่นะครับยก นะครับมี safety นะครับมี safety นะครับ boom arm สวยไม่มีร้าวนะครับ มีลาย piping เดิมนะครับ บุ้งกี๋สวยนะครับ มีหัวนะครับหัวไว้หิ้วจากโรงงานเดิมจากญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกคันนะครับคันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับเป็น Mitsubishi MM 30 CR-2 นะครับนี้ได้เป็นแท็กยางครับสภาพดีเหมือนกันนะครับ เครื่อง3สูบมิตซูครับนี่ เข็มชั่วโมงอยู่ที่ 3,400 ชั่วโมงเองนะครับสตาร์ทติดง่ายดีนะครับเนี่ยครับเครื่องเดินนิ่งนะครับไม่ได้ยินเสียงเลย นะครับ ดูใบมีดหน่อยนะครับ มี safety นะครับโอเคนะครับนี่ครับ safety ขึ้นนะครับ นี่แต่ใช้งานได้ครับนะครับแต่ใช้งานได้นะครับลองเร่งเครื่องดูความไวกันหน่อย คันนี้ก็ขับง่ายครับ คันนี้ก็นะครับ ดูแลง่ายครับระบบยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่เป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมันแล้วนะครับ ปั๊มนิ้ว control น้ำมันแล้วนะครับ ไปรับงานใช้รับงานได้เหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ ตูดกลมท้ายสั้นเหมือนกันนะครับ ตูดกลมท้ายสั้นเหมือนกันนะครับสวิงคอได้ทั้งคู่นะครับสวิงคอได้ทั้งคู่เลยนะครับ ขับง่ายครับ เพราะว่าเป็น control สั้น control น้ำมันแล้วนะครับบุ้งกี่ใหญ่ครับคันนี้ จะได้เรื่องบุ้งกี่ใหญ่นะครับ ยกตัวแรงสบายครับ นะครับ ปล่อยลงนิ่มๆครับ คันนี้ก็เหมาะกับคนที่นะครับเอาไปใช้บนถนนนะครับเอาไปใช้บนถนนนะครับ แท็กยางเนี่ยคือสภาพใหม่เลยนะครับแท็กยางนี่แพงกว่าแท็กเหล็กอีกนะครับ2เส้นเนี่ยนะครับสภาพใหม่เลยนะครับใช้ยาวๆเลยนะครับ ก็จะเดินนิ่งหน่อยครับ เนี่ย เวลาใช้ในปูนก็จะเดินนิ่งครับ นะครับมีเต่ากระต่ายนะครับเนี่ยครับเดินไวนะครับ นี่ครับเต่ากระต่ายที่เท้านะครับนะครับเดินไวนะครับ ระบบสมบูรณ์ดีครับคันนี้นะครับ ใบมีดยกตัวแรงนะครับ ปูนแตกเหมือนเดิม เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องหน่อยครับเนี่ยตูดกลมท้ายสั้นสวิงไม่พ้นแท็กครับ มิตซูบิชินะครับ3สูบนะครับ เครื่องแห้งนะครับปั๊มแห้งนะครับ เครื่องแห้งปั๊มแห้งดีนะครับ นะครับเป็นรุ่นตูดโค้งนะครับอีกคันหนึ่งครับโคมัสุ30 MR นะครับ นี่ครับเครื่องสวยยันมานะครับหม้อน้ำแห้งสวยนะครับปั๊มแห้งสวยดีนะครับเนี่ยรถสภาพดี นี่ครับรถสภาพเดิมๆนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับ ใครอยากได้นะครับรุ่นใหม่นะครับ ตูดโค้งนะครับสวิงไม่พ้นแท็กมี2คันนะครับตอนนี้ก็30 MR-1 MM 30 CR นะครับรุ่น2นะครับ289,000 บาท 299,000 บาทครับเลือกได้ครับมีข้อดีคนละอย่างนะครับชอบคันไหนก็มาได้เลยนะครับที่ร้านจะมีหลายคันครับฝากเลยครับผม